Yummay Pizza นะครับ ท้ายหาดแม่รำพึงนะครับ ตรงข้าม วาย เอส ซี นะครับ
ไว เอสซีรีสอร์ท
เป็น พิซซ่าโฮมเมดนะฮะ สไตล์นาโปลีนะฮะ ใครเคยมาทานบ้าง หรือใครอยากมาลองทานนะฮะ เชิญเลยนะครับ ขายทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
ค่ะ
เที่ยงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ ถ้าใครมาไกลหรือว่ายังไงก็โทรมาก่อนได้นะครับ
โทรมาจองแป้งก่อนได้เลยนะคะบางครั้งมันจะแบบคิวยาวหรือแป้งอาจจะหมดก่อนเวลาอันนี้
สามารถโทร อ่า ครับ
อ่า เพราะว่าเราเตรียมมาจำกัดเนาะ
ครับ ถ้าไม่อยากเสียเวลาก็โทรมาจองแป้งหรือจะโทรมาสั่งก่อนก็ได้นะครับ ล่วงหน้าสักหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ
ใช่ค่ะ
มาได้เลยครับ พิซซ่าราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่พี่เมย์
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทถึงสองร้อยเก้าสิบค่ะหรือจะเพิ่มใช่มี option เพิ่มท็อปปิ้งอะไรต่างๆได้ด้วย
หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง โอเค หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทถึงสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ หรือจะเพิ่มท็อปปิ้งอะไรได้หมดเลย เบอร์โทรอะไรนะพี่เมย์
ศูนย์แปดสองเจ็ดหนึ่ง
ศูนย์แปดสอง
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เก้าเก้าหนึ่งหก
เก้าเก้าหนึ่งหก ครับ Yummay Pizza ครับ
เชียบ